สวัสดีทุกคนที่ใช้หน้ากากอนามัยหายใจด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กับ Ninja ในเกม Stardew valley เริ่มเกมดีกว่าไม่พูดมาก ตั้งชื่อตามช่อง Ninja จ้ะ Ninja โอเค ฟาร์ม มันนี่ปะไม่เอาไม่เอา Ninja Ninja โว Ninja โวนะครับผม นี่ก็สิ่งที่ชอบ U A V Y มันนี่นะครับผม จะเอาสุนัขตัวไหนตัวนี้ดีกว่า สีผิวเนี่ยเอาสีตามนี้เลย นี่ชอบหัวเห็ดนี่อ่ะ เสื้อ ชาวไร่ต้องสีนี้ครับผม ประดับไม้กางเกง กระโปรง <laughs> กระโปรงมีเว้ย เยสเอากางเกงขาสั้น ดวงตาสีผม นะครับสีชุดสีกางเกงปุ๊บโอเค อ่ะเป็นอันแรก เริ่มมาเลยครับผม อ่านเนื้อเรื่องกันนะผม และนี่สำหรับหลานแสนวิเศษของปู่ ว่าเป็นเนื้อเรื่องนะ ปู่อยากให้หลานมีซองปิดผนึกนี้ เพื่อ โอ้ปู่แรงเยอะเดินโยนว่ะ ไม่ อย่าเพิ่งเปิดตอนนี้ หลานต้องมีความอดทน และ ตอนนี้มาฟังใกล้ๆ จะมีวันหนึ่งเมื่อหลานถูกกดดันจากสังคมยุคใหม่ เช่นสังคม ยังไง ออนไลน์ไงหรอ และสภาพจิตวิญญาณที่สดใสกำลังหายไป และความว่างเปล่าที่เพิ่มขึ้น คล้ายๆว่าแบบนะครับ หากมันเกิดขึ้นหนุ่มน้อยของปู่ หลานก็พร้อมแล้วสำหรับของขวัญชิ้นนี้ อะไร ตุ๊กตาบาร์บี้อะ ไม่ใช่นะ ตอนนี้ให้ปู่พักผ่อน XX ปีต่อมา มันไม่บอกจำนวนปีเลยเนาะ โจจ้า โจจ้า US <coughs> ทำไมความใหญ่ยังวะ โอ้คาร์บอยมาก็ไม่โอ้โหแลบลิ้นด้วยคาร์บอยสังเกตป่ะคาร์บอยแลบลิ้นอะ ตะลุงหัวล้านก็มาโอ้เราสีผมโดดเด่นกว่าเพื่อนเลย เยส ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้จะเป็น mod ภาษาไทยแล้วก็เป็น mod อีกหลายๆ mod นะครับผมซึ่ง มันทั้งมี mod รถไถ mod เก็บเกี่ยว mod เพิ่ม ความกว้างของ เขาเรียกอะไรนะ โอเคเปิดดีกว่าถึง Ninja หลานรัก หากหลานกำลังอ่านจดหมายนี้อยู่แสดงว่าหลานอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งเดียวที่ เคยเกิดขึ้นกับปู่ในสมัยก่อนปู่ไม่เคยมองเห็นถึงสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตการเป็นมิตรกับผู้คนและธรรมชาติดังนั้นปู่จึงได้ละทิ้งทุกอย่างและย้ายไปอยู่สถานที่ที่ปู่ได้ใช้ชีวิต อย่างแท้จริง ปู่ได้ทำพินัยกรรมสถานที่แห่งนี้เป็นความภาคภูมิใจและปลื้มปิติของปู่ From Ninja World เฮ้ยทำไมมันเขียน เฮ้ยโวมันต้องมีเฮ้ยเมื่อกี้เขียนผิดหรือเปล่าวะไม่ใช่นะ ตั้งอยู่ณ Stardew valley บริเวณชายหาดตอนใต้ที่นั่นจะเป็นสถานที่ในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของหลาน นี่เป็นสิ่งที่เป็น ของขวัญอันล้ำค่าของปู่และตอนนี้มันเป็นของหลานแล้วปู่เชื่อว่าหลานจะนำมา ซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศและแก่วงตระกูลและแก่วงตระกูลอะไรให้แก่วงตระกูล และขอให้หลานชายตัวน้อยๆของปู่โชคดี Good luck รักและคิดถึง Love และ Miss you จากปู่ปลอ ไปละถ้าเจอลูอิสยังมีชีวิตอยู่ฝากทักทายแทนปู่ด้วยนะ ครับผม คือผม เล่นมาได้ไม่นานนะเพิ่งซื้อเล่นนะก็เห็นเกมนี้เขาฮิตกันอยู่นะช่วงหนึ่งช่วงพักใหญ่เลยแหละ เขาว่าเป็นเกมดูดวิญญาณ ดูดวิญญาณที่นี่หมายถึงแบบ เล่นแบบนิดเดียวอีกนิดเดียว ผ่านไปโอ้โหนานนะ <laughs> โอเคโอเค Stardew Valley 0.5 ไมล์ 0.5 ไมล์ 1 ไมล์ 1 ไมล์ของก็เป็น 1.75 ไมล์เอ้ย 1.75 กิโล ก็ประมาณ 75เยอะอยู่เนาะสวัสดีเธอใช่ Ninja หรือเปล่า โรบิน ฉันชื่อโรบิน เราคือช่างไม้ประจำหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านลูอิสส่งฉันมาเพื่อนำทางเธอไปที่บ้านตอนนี้เขาอยู่ที่นั่นแล้วหยิบของแล้วไปกันเถอะ ฟาร์มอยู่ทางขวาของที่นี่ตามฉันมาแล้วกัน ในของ <laughs> ไม่มีอะไรแล้ว ไม่อะไรติดตัวเลยบอกตรง โน้โห ฟาร์มลกกราฟดอกนี้ลกเยอะแยะ และนี่คือ โอ้โหเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนมีแอปเปลี่ยนอยู่นะไม่เป็นไรที่นี่คือ Ninja วูดเหรอ โอเค Ninja วูด ไม่ใช่ Ninja โวนะเพราะว่า Ninja โวมันจะเป็นโลกของ Ninja นี่ Ninja วูดมันจะเป็น นุ่นเหรอ ใช่มันอาจจะรกๆหน่อยแต่ก็บ่งบอกว่าดินที่นี่อุดมสมบูรณ์ด้วยสองมือของเธออีกไม่นานที่นี่จะดูดีขึ้น จริงอ่ะเปล่า และที่เรายืนอยู่ตอนนี้คือบ้านหลังใหม่ของเธอ ว้าว ฮันแน่มาแล้ว คืออันนี้ไม่ได้ใส่มอดเปลี่ยนหน้าตัวละครอะไรเลยนะผมว่าถ้าใส่มอด หรืออีทมันจะดูแบบ หนุ่มหนุ่มอยู่อะมันไม่เหมาะกับปูเราเอาแบบนี้แล้วกันนะแต่จะมีแบบ มอด ตัวละครใส่เสื้อผ้าตามฤดูนะครับผม เจ้าของฟาร์มคนใหม่ของหมู่บ้าน นอกเรื่องไปนะเมื่อกี้ แวะข้างทางอยู่เรื่อยไป <laughs> ยินดีต้อนรับฉันชื่อลูอิสเป็นผู้ใหญ่บ้านของ พิลิแกนแห่งนี้ นี่เมืองพิลิแกนใช่ไหม รู้ไหมทุกคนต่างก็พูดถึงแต่เรื่องของเธอไม่ค่อยมีคนย้ายเข้ามาบ่อยมันเลยเป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวว้าวน่าจะใหญ่น่าดูนะ ใหญ่ไม่รู้ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้เพื่อดูเองลิ้นพันที่ผายเอาล่ะตอนนี้เธอลองเข้าไปในกระท่อมเก่าของปู่เธอได้แล้ว มันเป็นบ้านที่ดีถึงจะดูบ้านนอก ไปหน่อยก็เถอะแบบใช้บ้านนอกเลยเหรอเฮ้ยหยาบกันไปเปล่าเขาเรียกว่าชนบทเว้ย บ้านนอกมันหยาบเกิน บ้านนอก <laughs> ก็คงอย่างนั้นแหละ ถึงงั้น หยาบคายใจดีมีไหวพริบดีนี่ หยาบคาย หยาบคายแบบงงว่าเอ๊ะหยาบคายคืออะไรอะไรแบบนี้อย่าไปฟังโรบิน Ninja หล่อนแค่อยากให้เธอไม่พอใจจนรีบไปปรับปรุงบ้านกับหล่อนแค่นั้นแหละ อันนี้ ไงก็ตามเธอต้องเหนื่อยกับอะไรอีกเยอะ เธอควรจะพักได้แล้ว พรุ่งนี้เธอค่อยเข้าไปสำรวจเมืองและแนะนำตัวซะหน่อย พวกชาวบ้านที่นี่เป็นกันเองนะ เดินไปแล้วครับผม นี่เขาเหมือนกับเหมาะสมกับปู่เราอะไรประมาณนี้เนาะ โอ้ เกือบลืมบอกนะ หากเธอต้องการขายอะไรก็โยนลงกล่องนี้ได้เลย ตอนเช้ามืด ฉันจะมาซื้อมันเอง เอาละโชคดี good luck โอเค คืออันนี้ก็คือผม มันจะมีมอดของISMI อะไรประมาณนี้ผมจำไม่ได้นะ จะเห็นตัวแป้นพิมพ์ด้านแป้นพิมพ์คล้ายๆว่าเป็นปุ่มพิมพ์ด้านบนนะ แต่ผมจะไม่ใช้มันนะผม เดี๋ยวผมจะทำการปิดนะ เดี๋ยวขอเวลาปิดสักครู่นะครับ โอเคมานะ เสียเวลาปิดไปนิดนึงนะครับผม แล้วก็ปิดแล้วเนาะ โอเคครับผม เราได้ 15 เมล็ดผักกาดนะผม เล็กน้อยเป็นเริ่มต้นนายกเทศมนตรี ลุยให้เหรอ อันนี้ ถ้าคุณต้องการเป็นชาวไร่คุณต้องปลูกผักพรวนดินอะไรซะก่อน อันนี้แนะนำตัว 28 คน เราแนะนำเขาเมื่อกี้เจอ ลูอิสกับ โรบินเรียบร้อยนะผม โอเค ก็อย่ารำคาญกับอันนี้นะ เป็นคล้ายๆว่า เนาะ ไม่บอกว่า อันนี้ก็จะมีมอดหลายๆมอดนะครับผม รวมกันก็ มอดอะไรประมาณนี้นะ รีบทำนะผม เนื่องจาก เวลาเรามีจำกัดนะ 5 มี 15 ก็ขุดทีละ 5 เอา ขุดผิดซะงั้น 1 2 3 4 5 3 5 15 โอเค ปลูกไป ที่จริงเรารดน้ำก่อนก็ได้นะ ไม่มีปัญหา มันก็โตตามปกติของมันนะ อาจจะแลบนิดนึงช่วงนี้ โอเค รดน้ำครับ เดี๋ยวผมจะตัดต้นไม้ให้ครบ 50 ไม้นะผม เนื่องจากผมจะทำเป็นกล่องเก็บของ จะได้ไม่เสียเวลา ต้นนี้ต้นแรกเลย ประเดิม เสียงชอบเสียงอะ ตึ๊บ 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 ดี นะผม เท่าไหร่ 24 แล้วนะ โอเค โอเค 30 กว่า โอเค ขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะ ตัวนี้ก่อนเลย อาหารจะลดนะครับผมตอนนี้ลดมากด้วยไม่ใช่อาหารพลังงาน 50 กว่าแล้วเนาะโอเคตรงนี้ก็คือ เราจะมาขุดตรงนี้ก่อน เนื่องจากเราจะเดินมาตรงนี้นะผม ถ้าเรามาจากบ้านของโรบินนะ โอเค เราจะคราฟ โอเค คราฟต้องไปไหนดีตรงนี้กัน โอเค โอเค เราโอ้ยมีก็ ว้าย ถ้าเราขายก็ได้แค่1 บาทนะผมจะขายไปทางนี้ นะ50 อัน50 บาท50 อันเราสามารถ สร้างหุ่นไลกาได้เลยนะครับผมก็คือไม่อยากไปอยากมาขายมัน ตรงนี้เนาะ เราหาดอกไม้ไปให้ทุกคน ไม่มีเลย เฮ้ยไม่มีดอกไม้จริงอ่ะ เฮ้ยดอกไม้ไม่มีจริงเหรอ ก็ผมเล่นทั้งสองอย่างก็คือทั้งแต่เดินหรือว่าลากให้เดินนะ10 โมงแล้วใช่ไหมวันนี้วันจันทร์วันที่1นะครับผม10 โมงแล้ว อันนี้จะเป็น วันที่7เป็น ลูอิส Happy Birthday นะผมก็เป็นวันเกิดของลูอิสนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้เป็นคุณหมอป่ะ ยินดีรู้จักครับเป็นแพทย์ประจำหมู่ท้องถิ่นนะครับผมดำเนินการตรวจสอบคุณภาพและรักษาให้คนทั้ง ของ ฮาริแกนทาวน์เป็นงานที่คุ้มค่านะครับผม เป็นคนที่3แล้วนะครับผม แต่ผมชอบคนหนึ่ง เป็นสาวหมอนะครับผมเป็นสาวหมอซึ่ง ของขวัญที่ชอบก็คือกะหล่ำปีนะหาง่ายนะอันนี้เป็นน่าจะเป็นกัสนะครับผมจริงด้วยฉันหาวัตถุดิบสำหรับซาลูนได้แล้วร้านปีแอร์เป็นร้านที่ดีโอเค ฉันหาวัตถุดิบสำหรับซาลูนได้แล้วอ้าวเหรอ <laughs> คำเก่านี่นา นะผมตอนนี้มีตังค์500นะ สวัสดีเฮ้ย นายชื่อ Ninja เจ้าของฟาร์มคนใหม่นะฉันชื่อปีแอร์เป็นเจ้าของร้านนี้เอง ถ้าเธอกำลังมองหาใบพันธุ์แล้วก็มาหาร้านฉันได้เลยฉันจะซื้อไปทางของเธอให้ราคาดีเลยทีเดียวให้สาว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 ผมว่าแต่ว่าน่ารักตัวกินแร่เลยนะเนี่ย อ๋อจริงด้วยจริงเหรอจริงเอ้ย จริงด้วยฉันได้ยินว่ามีคนมาเข้ามาในเมืองฟาร์มเก่าๆนี้นั่นนะผม คือแนะนำนะ คือแรกๆนะผม ปลูกอันนี้ 10 วัน ส่วนอันนี้ 6 วัน 6 วันวันที่ 1 วันนี้นับ พรุ่งนี้นับเป็น 2 จะได้วันที่เก็บวันที่ 7 อันนี้จะได้เก็บวันที่ 11 ซื้อให้หมดนะผม บอกเลย คือไม่ได้สายเปย์นะครับ ก็คือจะซื้อให้หมดจริงๆ มันจะมี อุ้ย นี่ไง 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 เดี๋ยวเราเข้าไปที่ ให้มาหาคุณยายคุณตา ฮ่า คงเบื่อแล้วสิ ที่ต้องเจอกับพวกแบบนี้ ฉันชื่อ อะไรวะ อ่านไม่ออกเว้ย โอ้ สวัสดี และยิ่งชุมชนของเรารักแล้วยาย ให้เรียกยายเรียกที่รักเอาดีๆดิ อันนี้จะเป็น อเล็กซ์นะครับผม ใหม่โคตรเจ๋ง ถ้าจะคุยขยะได้ไงวะ อันนี้เป็นแผ่น แพม แพม ไม่ใช่แผ่น โอเค ลองคุยขยะดู อุ๊ย ไม่มีอะไร เดี๋ยวตอนนี้ อุ๊ย ไม่เห็นเฉย เย้เด้อ ดีดีดี เดี๋ยวเรามาที่ซาลูน มีใครมายัง ยังไม่มีนะผม เราสามารถแต่งงานกับกัสได้ไหมวะ อยากรู้ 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 สาวหมอเป็นอะไรที่จีบง่ายนะ บอกตรง ก็คือสาวหมอ เป็นสาวพยาบาลนะ ไม่ใช่สาวหมอ สาวพยาบาลนะครับ ชาย เอา อันนี้ใครวะ ไม่จำไม่ได้ว่าใคร โอ้ เพนนี สวัสดี ฉันชื่อเพนนี โอเค กี่คน ตรงนี้กี่คนแล้วนะ 11 คนแล้วนะครับผม คือเราใช้เวลากับฟาร์มเยอะอยู่นะ เวลาได้อันนี้มา ขาย เขาเรียกว่า โอ้ ประมาณในเมืองเฮลิแกน นะครับผม คือเราสามารถดูว่าใครอยู่ตรงไหนได้บ้างเนาะ อันนี้ถ่ายรูปอยู่ อันนี้เล่นอยู่นะ เฮ้ย เอ้ย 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 มานีกำลังเดินผ่านหน้าร้าน มานีกำลังผ่านหน้าร้าน สวัสดีมานีคนนี้ มานี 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 อุ้ย ไปแล้ว มานี มาน่าจะปักกระทะมาละลำไยตาใบตาปู สวัสดี อ๋อ ท่าน <laughs> ไม่อยากพูดถึงมานีกับลูยิสว่ะ นะ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง ตอนนี้มืดไหม ไม่นะ เผื่อ เอา กัด กัด ลืมกัดซะงั้น จะไปไหน มานี่ เราให้สั่งเก็บไอ้นี้ไม่ได้เดินหนี เฮ้ย ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้เราไปให้ทำคะแนน ผมอาจจะซูมเข้าซูมออกนะ เนื่องจากบางทีก็มองชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะ ตัวนี้จะมี คนที่ชื่ออะไรนะ 1 2 3 อึบ คนนี้นับปะ นับ น่าจะนับนะ โอเค ชอบทรงผมวะ สีเขียวด้วยนะ เข้ากับชุดเป๊ะๆเลย เดี๋ยวนะ คือเป็นมอดเสริมขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ ผมก็ <coughs> แต่มอดพวกเสกของอะไรผมจะไม่ใช้นะ มันมีนะ แต่ผมไม่ใช้ โดนเฉย โดนเฉย นี่ เรามาเก็บ วาซาบินะ ผลวาซาบิ อันนี้เป็นร้านขายหมวกนะผม อันนี้ก็คือผมเล่นใน มือถือเครื่องหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็มาเก็บดอกไม้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราไม่ได้เก็บดอกไม้ เรามา เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีจริงเหรอ ผลไม้ป่าหาย อ้าว สวยแล้ว สวยแล้ว ท่านผู้ชม ฉันสวยแล้ว ไม่ได้ตังค์เพิ่มเลยเหรอ เพิ่มอยู่นะ โอเค เรายังเหลือใครบ้างนะผม ตัวนี้สามารถบอกได้ว่าเรายังไม่ได้บัดดีใคร ก็จะมี โอเค นี่สาวเนี่ยชอบ สาวพยาบาล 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 เวลานี้นะ ผมน่าจะไปรวมตัวกันที่สอง เอ้ย ตรงนี้ ไป ตรงกลาง ตรงกลางเมือง ใจกลางเมืองนะผม รีบไป รีบไป เอ๊ะ เราลืมเข้าบ้านหลังนี้เปล่าวะ ไม่ลืมนะ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะ โอเค คือเขาน่าจะอยู่กลางเมืองกันหมดทุกคนนะครับผม ใหญ่นี่นั่นละ เฮ้ย เราไปบ้านแล้วเหรอ ไปตอนไหนเนี่ย ไปตอนไหนอ่ะ เราผ่านมาไม่เห็น มันจะเข้า โอ้ย เอาลืมอ่านเอาไม่เป็นไรไปเลยอ่านใหม่ก็ได้ นี่มันเป็นเมืองสงบน่าตื่นเต้นเลยราคาเยอะมากมาย มีเจ้าของฟาร์มเพิ่มแถวนี้หลายๆสิ่งเปลี่ยนไปโอเค นะก็มันสามารถเล่น กับเพื่อนได้หรือเปล่าไม่รู้แต่มันมีเพิ่มแมปขึ้นมานะผมก็ เพิ่มแมปขึ้นมาตรงหนึ่งนะตรงที่ มันบอกว่าเป็นฟาร์มที่สามารถเล่นได้หลายๆคน นะผม ใช่คนที่ย้ายมาใหม่หรือเปล่าฉันชื่อ ไอ อ่านไม่ออกสักไวเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอคนนี้นี่สวัสดียินดีรู้จัก เธอย้ายเข้าใหม่พอดีฤดูไหมพี่โอเค ไม่เป็นไร อ๋อ แซม สวัสดีฉันชื่อแซมยินดีที่รู้จัก โอเคครับผมกี่คนแล้วครับ19คนนะครับผม คือ เราต้องไปซาลูนนะ คนนี้ยังไม่ได้รู้จักเลย รู้จัก เพราะว่า นะคือเขาจะอยู่ที่มาอยู่ที่ซาลูน กันเยอะแยะเลยนะผม เป็นส่วนรวมเอ้ยลืมอ่าน ไม่ได้แล้วด้วย แต่เพลินจ้าดอกนี้ เอาใหม่ครับ เชิญ20คนนะผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปกัด นี่ไงนี่ไงนี่ไงเลยลงมาแล้ว อ้าวรู้จักแล้วเหรอ ตอนไหนเนี่ย รู้จักตอนไหนวะ ไม่รู้ <laughs> โอเค ตรงนี้ มีคนหรือเปล่า มาเก็บของนะผม เก็บนี่ เดี๋ยวมีสะพานขาดใช่ไหมใช่ครับผม ดูเหมือนว่าสะพานขาดโปรดซ่อมก่อน ซ่อมยังไงเอาอะไรใช้ไม้เหรอไม้เท่าไหร่วะ เดี๋ยวดูต้องย้อนไปดูในคลิปของคนอื่นนะครับผม คนนี้เข้าบ้านนะโอเคครับผมเอ้ยกัด อย่างไรก็มีกัดมาว่ะ กัดแล้วก็จะไปด้านบนนู้นนะ เพราะผมก็มีแตะบ้างอะไรบ้างนะผม ไม่ใช่การอะไรวะ คือเอาอิงเหรอ โอเคสวัสดี เป็นช่างประจำเป็นช่างเหล็กประจำเมืองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปหา สองคนก่อน ชื่อ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะชื่ออะไร มีดอกไม้ ดอกไม้ ชื่ออะไรนะ โรบิน แล้วก็แฟนโรบินนะชื่ออะไรนะ จำไม่ได้เหมือนกัน เอาไว้ก่อนนะกัน แล้วคนจรจัด ใช่ เปิดถึง8เองเหรอ ได้ใจ คนจรจัดดีกว่า คนจรจัดเปิดบ้านตลอดจ้ะ บอกเลย บ้านนี้มีประตู กลางคืนไม่ใช่ปิดไฟหน่อย คนแปลกหน้า สวัสดี อย่าถือสาฉันเลย อะไรประมาณนี้นะ เปิดให้ก็ได้ <laughs> เล่นของเขาซะงั้นอะ เสียดายมันไม่มี ของป่า ของป่าไม่เยอะนะครับผมวันนี้ พอรถน้ำหาย <coughs> เสียงหายแล้วตอนเนี้ย เดี๋ยวเราเอาของไปขาย ก็คือจะมีหอย หอย นี่ปุ๊บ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  โอเค คือเราจำเป็นต้องขายนะผม ไม่เปิดไฟเลยบ้านเนี่ย บ้านนี้ไม่เปิดไฟเหรอ มาเช็คทรัพยากรก่อน พยากรณ์พรุ่งนี้จะเป็น แดดออกเปรี้ยงๆครับผม รายการยินดีต้อนรับสู่ ท่านสู่รายการ Level of the Rush ใช่ไหมรู้ เรากลับมาพร้อมกับ quest สำหรับท่าน นี่คือมือใหม่ เธอสามารถตัดไม้และหาของป่า เพื่อหาเงินในระหว่างเธอเก็บเกี่ยว โอเค มีประโยชน์มาก นอนครับ อันนี้มาบ้านก็จะเป็นสไตล์ของอีกสไตล์หนึ่ง เป็นสไตล์ญี่ปุ่น อะไรประมาณนี้นะครับ ดูเราได้ตังค์เท่าไหร่ ได้ตังค์มา 345 บาทนะครับผม โอเคครับ ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวดูกัน ดอกไม้2ดอก อันนี้ดอกไม้ ดอก70ไปดอก30ดอก40แล้วก็อันนี้ก็จะดอก50 50โอเค ถือว่าได้เยอะนะ แล้วแปลกนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืม สั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ นี่นะผม